สวัสดีครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะ Google ก็ได้มีการเปิดตัว Gemini สองจุดศูนย์ นะ เขาบอกว่า เฮ้ย มันเป็นแหมยุคใหม่ของ เอ ไอ ของเขาแล้วนะ เออ ก็มันออกมาชนกับตัว Sora นะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะยอมไม่ได้นะ มีการเปิดตัวใหม่มาแล้วก็ต้องเปิดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่า Gemini สองจุดศูนย์ มันมีอะไรใหม่บ้างนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีวิธีการใช้งานแบบใหม่ที่ทำให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันสุดยอดมากนะแนวคิดในการใช้งานอันนี้นะครับ อ่ะ อันดับแรกมาดู Gemini สองจุดศูนย์ แบบเร็วๆกันก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ Gemini เนี่ยเป็นชื่อ เอ ไอ ของ Google ใช่ไหมเป็นชื่อโมเดลด้วยนะ โมเดลของ Google เนี่ยจะมี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชัน Flash กับเวอร์ชัน Pro นะ เวอร์ชัน Pro เนี่ยก็คือเป็นเวอร์ชันที่จัดเต็มทุกอย่างนะ ก็คือว่าถูก train ด้วยข้อมูลขนาดใหญ่ที่สุดนะ แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายก็จะแพงขึ้นด้วยนะครับ แต่ส่วนเวอร์ชัน Flash เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เล็กลง เน้นทำงานเร็วนะ ทีนี้เขาก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าเฮ้ยเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยกับเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ก่อนหน้านี้นะครับ มันต่างกันยังไง ก็ผลปรากฏว่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยที่เป็น Flash นะ ตอนนี้เป็น Flash Experimental นะ ก็คือเป็นช่วงช่วง Experiment อยู่ช่วงทดลองอยู่นะครับ สามารถทำงานได้ดีกว่า Gemini หนึ่งจุดห้า Pro เวอร์ชัน ศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันสุดของ หนึ่งจุดห้า นะ คือสุดที่ตรงนี้แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ ก็สังเกตว่าสรุปว่าทำงานได้ดีกว่าทุกอย่างนะ เออแต่ว่าคราวนี้ก็น่าแปลกนิดนึง เพราะว่าปกติเนี่ย เวลาที่เขา benchmark พวกโมเดลพวกนี้มันจะต้องมียี่ห้ออื่นมาเปรียบเทียบนะ กับ ChatGPT สี่ เป็นยังไง กับอะไรนั้นเป็นไง แต่ว่าครั้งนี้เขาเปรียบเทียบกับตัวเอง ก็โอเคนะ ก็สรุปง่ายๆว่า Gemini สองจุดศูนย์ Flash เนี่ยมันทำงานได้ดีกว่า หนึ่งจุดห้า Pro นะ แล้วก็ทำงานได้เร็วกว่าด้วยนะครับทีนี้ไอการที่มันทำงานได้เร็วเนี่ยของเวอร์ชัน Flash เนี่ย ก็ก่อให้เกิดเป็นโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่า Astra นะครับ โปรเจกต์ Astra คืออะไร เล่าให้ฟังง่ายๆนะ มันก็เหมือนกับตัวที่ ChatGPT เคยแสดงให้ดูนะว่าเปิดกล้องมาแล้วก็ เอ ไอ มันสามารถรู้ได้ว่าเห็นอะไรอยู่ในกล้องบ้าง เออแล้วก็พูดคุยก็คุยได้แบบเรียลไทม์อะไรเพราะว่าตัว Flash มันทำงานเร็วนะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ของ Google เองนะ
You understand your world live.
What can you tell me about this sculpture?
The sculpture you're seeing is called My World and Your World by Eva Rothschild, located in Lewis Cubitt Park in London.
What kind of themes does her work explore?
She creates abstract sculptures that invite
ก็สรุปง่ายๆนะครับ สามารถเอากล้องส่องเข้าไปนะ แล้วก็ให้ตัว Gemini ดูนะว่า เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรนะ และที่สำคัญมันทำงานเป็นแบบ multi model multi language อยู่นะ ก็คือพูดภาษาอะไรไปก็ตอบกลับมาได้ พูดภาษาไทยก็ตอบไทยนะ ฝรั่งเศสก็ตอบฝรั่งเศสนะครับ อันนี้คือโปรเจกต์ Astra นะ ซึ่งโปรเจกต์ Astra เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเนื่องจากมันทำงานเร็ว มันเป็น Flash ด้วยนะ ก็เลยสามารถทำงานได้ทั้งมือถือ แล้วก็เป็น Smart Glass ต่อมาเราก็จะได้เห็น smart card ที่สามารถคุยกับ Gemini ได้นะ อารมณ์ประมาณ Jarvis อย่างนั้นนะครับโอเคนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Project Mariner นะครับ มันคืออะไรนะ ก็คือเป็นการสั่งการให้ตัว เอ ไอ เนี่ยทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะก็คือว่าเขาเขียนเอาไว้ว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเป็นชื่อบริษัทนะ งานที่เราจะสั่งก็คือว่าให้ไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็หาอีเมลที่เราสามารถส่งไปติดต่อเขาได้นะครับ มันก็จะทำงานให้ เดี๋ยวลองดูในวิดีโอนี้นะครับ
Multi-step tasks that someone could encounter at work. Now, the agent has read the Google Sheet and knows the company names. It then starts by searching Google for benchmark climbing.
อันนี้คือ เอ ไอ ทำงานนะครับ
And now it's going to click into the website.
ไม่ใช่คน
You can see how this research prototype only works in your active tab. It doesn't work in the background.
อืม
Once it finds the email address, it remembers it and moves on to the next company.
โอเค
At any point in this process, you
สรุป ง่ายๆก็คือว่าเราสั่งให้มันทำอะไรก็ได้ในเว็บไซต์ มันก็ทำงานเหมือนคนทำเอออันนี้ก็น่ากลัวนิดนึงนะครับอ่าแต่ว่าทั้งสองตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mariner หรือว่าตัว Astra เนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะ เป็นแค่พรีวิวมาให้ดูก่อนนะเนอไหนๆก็ Sora เปิดมาแล้วแล้วก็นะก็ต้องมีอะไรสักหน่อยนึง แล้วก็จะมีตัว Agent for Developer นะ อันนี้ก็เหมือน Copilot ที่ในตัว Visual Studio Code นะ ช่วยเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยอ่ะแต่นี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือวิธีการใช้งานดีกว่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเอาละครับ เราจะมาเริ่มใช้ Gemini เป็น Jarvis ให้แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ Gemini ตัว สองจุดศูนย์ Flash เนี่ย ก็สามารถเข้ามาที่เว็บ gemini dot google dot com ธรรมดาได้เลยนะ แล้วก็เลือกโมเดลตรงนี้นะเขาเปิดให้ลองใช้อยู่นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ Flash นะ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งจุดห้า Flash เนาะ ก็ถ้าเลือกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะสามารถใช้งานได้เลย แต่ว่ามันจะทำงานเป็น Jarvis ไม่ได้นะ หรือถ้าใครมีแอป Gemini ในมือถือก็สามารถไปคุยได้ แต่ว่ามันก็ยังเป็น หนึ่งจุดห้า อยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เท่าที่ลองมานะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะใช้ Gemini เป็น Jarvis ได้ยังไงนะ วิธีการก็คือว่าต้องเข้ามาที่นี่นะครับ เอ ไอ สตูดิโอ ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้เนี่ย ก็มีคลิปสอนอยู่แล้วนะ สามารถใช้ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาพาใช้เลยนะครับ สังเกตดูด้านขวาเนี่ย มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกไหมมันก็จะมี Gemini หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า Pro หนึ่งจุดห้า Flash หนึ่งจุดห้า Flash แปดพัน ล้านนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ย มันก็จะมีเขียนว่าเฮ้ย อันนี้มันต้องเสียเงินเท่าไหร่นะ ต่อ Input เท่าไหร่ Output เท่าไหร่นะครับ ต่อกี่โทเค็นอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเราเลือกตรงนี้นะครับ เป็น Gemini สองจุดศูนย์ Flash Experiment ตอนนี้ฟรีหมดเลย ก็คือเป็นศูนย์เลย เราใช้ได้ใช้งานได้เต็มที่นะครับ ช่วงนี้นะครับ เออแล้วก็มี Gemini Experiment อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย เอออันนี้มันเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่ สองจุดศูนย์ นะ แล้วก็มีตัวใหม่มาชื่อว่า Learn แอล เอ็ม อันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราโฟกัสที่ สองจุดศูนย์ Flash อันนี้ก่อน วิธีการใช้งานอันนี้ก็คุยได้ปกติเหมือนกัน มันก็เป็น สองจุดศูนย์ Flash แล้วนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ที่อยากให้ลองเล่นดูคือตัวนี้ครับ Stream Real Time Stream Real Time คืออะไรก็คือการคุยกับ Gemini เหมือนกับคุยกับ Jarvis นั่นเอง ทำยังไงนะครับ ก็มี สาม ตัวเลือกให้เลือกนะ อันแรกก็คือคุยแบบธรรมดา อันนี้น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะใน ChatGPT ใน Copilot ก็มีนะครับ อันที่ สอง คือเปิดเว็บแคมให้ดูแล้วก็ Gemini เนี่ยเขาสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยรูปที่อยู่ในเว็บแคมคืออะไรอ่ะอันนี้ก็อ่าเคยเล่นมาเหมือนกันเคยเห็น ChatGPT เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่นะ ก็คือเป็นรู้ถึง context ว่ารูปที่วิดีโอที่ส่งไปเนี่ยมันคืออะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันสุดท้ายนี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจนะ เป็นการ share screen ให้เรานะ แล้วก็ให้ Gemini เนี่ยทำงานด้วยกันกับเราไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ ตัวโมเดลเนี่ยเลือกไม่ได้ เพราะว่าจะใช้ตัว Stream Real Time ได้เนี่ย ก็ต้องใช้เป็น Gemini สองจุดศูนย์ Flash เท่านั้น เพราะว่ามันเร็วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเลือก output ได้ว่าจะให้เป็นข้อความหรือว่าเป็นเสียง เราต้องเอาเสียงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันใหม่กว่า แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเสียงเป็นใครนะ ผู้หญิงผู้ชายนะ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับอ่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้มันก็จะมีเรื่องของเครื่องมืออื่นๆนะ เป็นเลือกใช้งานโค้ดเลือกใช้ฟังก์ชันอะไรนี่อันนี้เอาไว้ทีหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกัน Talk to Gemini แค่คลิกเข้าไปเลยครับ Can you tell me the biggest province in Thailand?
The largest province in Thailand is Nakhon Ratchasima. It is located in the northeastern region of the country.
คุณสามารถพูดภาษาไทยได้ไหม
Yes, I can speak Thai.
จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดอะไร
จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือจังหวัดนครราชสีมาครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานนะ อันนี้ผมเมื่อกี้เนี่ยปิดไมค์นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นสีแดงก็คือเราพูดกับเขาอยู่เราสามารถคุยโต้ตอบกันได้เรื่อยๆนะ ซึ่งบางทีมันก็เร็วบางทีมันก็ช้านะ ขึ้นอยู่กับไม่แน่ใจว่าเน็ตเราด้วยแล้วก็จำนวนคนใช้งานด้วยหรือเปล่านะครับ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ขึ้นว่า share your screen นะนี่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง share screen ด้านขวานะ อันนี้นะครับผมเลือกเป็นอันนี้นะสกรีนที่เป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาในนี้นะ ก็คือเราสามารถถาม Gemini จะให้ช่วยอะไรกับหน้าจอเรา อันนี้ที่ผมคิดได้ use case อันหนึ่งก็คือว่าให้แปลการ์ตูนเผื่อใครอยากอ่านการ์ตูนภาษาเกาหลี ภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างภาษาอังกฤษนะ
โอเค
ช่วยแปลข้อความในหน้าการ์ตูนเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหม
แน่นอนครับ ผมสามารถแปลข้อความในการ์ตูนเรื่องนี้ให้คุณได้ครับ โดยส่วนบันมีข้อความว่า เรืออพยพที่เต็มไปด้วยพลเรือและผู้บริสุทธิ์ทอระเบิด ขึ้นและตกลงไปในเปลวเพลิงในทันที ฉากในโอฮาร่า มันที่ให้ฉันหนาวไปถึงกระดูกสันหลัง นี่เป็นความโหดร้าย ยี่สิบสอง ปีก่อน ส่วนด้านอันล่างมีข้อความว่า เธอคือปีศาจในร่างเด็กหญิง อายุเอ็ดขวบ และนิโคโรบินทีอย่างนั้นเหรอ จนตาย ฉันจะไม่มีวันลืมเสียงคอ ของเสียงกรีดร้องที่ออกมาจากไฟ ไม่เพียงแค่นั้น เรือราบอีกหลายลีเกจำไปด้วย
เมื่อกี้สังเกตก็มีการให้อารมณ์ในตรงนี้พอพูดถึงเนี่ยเป็นรูปตกใจใช่ไหมก็ตะโกนมาให้เราด้วยนะ แต่เมื่อกี้ยังมีอ่านตรงนี้เป็น ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสอง นะครับ ก็มันก็ช่วยแปลได้ระดับหนึ่งนะครับอาจจะลองดู use case อย่างอื่นกัน ช่วยสรุปข่าวหน้านี้เป็นภาษาไทยให้หน่อย
ภานิติบัญญัติได้บอกให้ Apple และ Google ต้องถอดแอป TikTok ออกจากร้านค้าในสหรัฐ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม โดยอ้างถึงข้อกังวลด้านและความมั่นคงของชาติ นอกจากนี้ TikTok ยังได้ขาเอาอุทธรณ์ฉุกเฉินต่อศาลฎีกา เพื่อระงับกฎหมายที่อาจจะที่ให้แอปถูกแบนไปก่อนหน้านี้อีสติกด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นอีก use case หนึ่งนะ ก็คือแทนที่เราจะต้องมานั่งแปลข่าวทั้งหน้า แล้วก็มานั่งอ่านเองนะครับ แล้วก็เปิดหน้าไหนเปิดก็ให้ตัว Gemini อ่านให้นะครับอ่าสมมุติข่าวนี้ข่าว OnlyFans มันคืออะไรนะ สมมติอ่านไม่ออกได้ไหมช่วยสรุปข่าวนี้เป็นภาษาไทยให้หน่อย
แน่นอนครับ ข่าวนี้รายงานว่า OnlyFans ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รู้จักกันในเรื่องเนื้อหาทางเพศได้ถูกบล็อกในประเทศจีน หลังจากที่สามารถเข้าถึงได้ในช่วงหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้ผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์ม X ได้สังเกตแต่เห็นว่าเว็บไซต์ดังกล่าวสามารถเข้าถึงได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
เป็น use case อีกอันหนึ่งนะที่ดูให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเข้าใจภาษาอังกฤษเองนะ แล้วก็ให้ Gemini สรุปให้เรานะ เดี๋ยวไปลองหา use case อื่นดูกัน เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก use case หนึ่งที่คิดได้นะ ก็คือเปิดเอาไว้นะ ในตอนที่เรากำลังพิมพ์ สมมติกำลังเขียน paper อยู่อย่างนี้ หรือว่าทำการบ้านทำอะไรอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถอ่านได้เลย หรือไม่ก็ให้เขาอ่านให้เราฟัง หรือไม่ก็เอ่อให้หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าให้ rewrite เดี๋ยวลองดูว่า rewrite จะได้ไหมนะ อันนี้ไม่เคยลองเหมือนกันนะ Gemini can you help me proofread the text that is showing on my screen right now?
Sure, I can help with that. The text on your screen is about Thailand's Personal Data Protection Act, or P D P A. It mentions that it incorporates local cultural and regulatory elements into the Thai context. It also highlights the P D P A establishes key principles for safeguarding personal data, including explicit consent for data collection.
Can you suggest anything to add in this paragraph?
Yes, I can. Based on the text, you could add that the P D P A requires businesses to implement robust security measures and promptly report breaches.
Can you find any mistype or typo in my sentence?
Yes, I can help with that. There is a misspelling in the sentence you added. P D P A require businesses to add robust security and measure. The correct spelling is security.
โอเคครับ เมื่อกี้ก็ที่ลองก็คือลองลองคุยนะครับ ก็คือถามว่าตัว พี ดี พี เอ ต่างกับ จี ดี พี อาร์ ยังไงนะ พี ดี พี เอ ก็เป็น Privacy Law ของไทยนะ จี ดี พี อาร์ ก็ของยุโรปนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ถามว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดที่หน้าจอไหมอ่าเขาก็ช่วยช่วยหามานะ ก็คือคำว่า security พิมพ์ผิดเมื่อกี้นะ ก็ประมาณว่าแทนที่เราจะต้อง copy text พวกเนี้ยไปให้ตัว เอ ไอ ทุกครั้งในการ proofread ใช่ไหม เราก็แค่เปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็พูดกับเขานะ เออเขาก็ proofread ให้เรา อันนี้คืออีก use case หนึ่งที่คิดได้นะ เราสามารถเปิดรูปอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ในเว็บนะ แล้วก็ให้เขาอธิบายว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใคร มี use case อื่นๆเนี่ยเออก็ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะครับว่าเฮ้ยมันถ้ามันแชร์หน้าจอได้แล้วมันรู้จักเราอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะครับก็สรุปคลิปนี้นะก็พามารู้จักกับ Gemini สองจุดศูนย์ ที่เป็น Flash Experiment นะแล้วก็วิธีการใช้งานแบบใหม่นะก็คือเป็นถ้าพูดง่ายๆก็มีอย่างเดียวแหละที่มันถือว่าใหม่กว่าคนอื่นก็คือแชร์หน้าจอไปแล้วก็ให้ Gemini ช่วยดูได้นะ จะเรียกว่าก้าวเข้าใกล้ Jarvis ขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จริงๆหลักการมันเหมือนกันเลย ระหว่างการเราแชร์จอไปใช่ไหมแล้วหรือไม่ก็เปิดเว็บแคมเนี่ยก็คือเป็นการ capture ภาพณเวลาใดเวลาหนึ่งตรงนั้นส่งไป แต่เนื่องจากโมเดลมันทำงานได้เร็วนะแล้วก็สามารถที่จะ capture บ่อยๆแล้วส่งไปบ่อยๆได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นหลักการเดียวกันกับตัวแว่นอัจฉริยะอีกนะ เท่าที่อ่านข่าวมานะก็คือแว่นอัจฉริยะเนี่ยคือเป็นการออกแบบร่วมกันระหว่าง Gemini กับบริษัทอื่นๆนะ ซึ่งเขายังไม่ได้confirm มาว่ามันคืออะไร พอใส่แว่นอันนี้ปุ๊บ มันก็ทำงานเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราทำเลย ในตัวแว่นเนี่ยก็จะมีระบบที่มันสามารถบันทึกภาพแล้วก็ส่งไปให้ Gemini Flash สองจุดศูนย์ เนี่ย แล้ว Gemini Flash สองจุดศูนย์ ก็จะตอบไปที่แว่นในเวลาจริงเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการใช้งานนะครับ ถ้าไงชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ